สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่หกครั้งที่สิบเอ็ดเรื่องบุตรของเศรษฐีชื่อว่ากาละเริ่มตั้งแต่หน้าห้าสิบเจ็ดถึงหน้าห้าสิบแปดกิระได้ยินว่าโสโยกาโลอันว่านายกาละนั้นปุตโต เป็นบุตรเศรษฐิโน ของเศรษฐีสัทธาสัมปันนัสสะผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศรัทธาตถาวิทัสสะผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปหุตวาเป็นอิจฉติโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหลังนี้นะครับย่อมปรารถนาคันตุงเพื่ออันไป สันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาณ หาไม่ได้เอวะ นั่นเทียวอิจฉติโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหลังเช่นกันย่อมปรารถนาทัดถุงเพื่ออันเฝ้ากาเลแปลไปก่อนนะครับเข้าครึ่งศัพท์ในการ ตัสสะสัตถุโยกขึ้นมาแห่งพระศาสดานั้นอาคตะเสด็จมาแล้วเคหังสู่เรือนณหาไม่ได้อิจฉติโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหลังย่อมปรารถนาโสตุงเพื่ออันฟังธัมมังซึ่งธรรมณ หาไม่ได้อิจฉติย่อมปรารถนากาตุงเพื่ออันกระทำเวยาวัจจังซึ่งความขวนขวายสังคสะแก่พระสงฆ์ณหาไม่ได้ปิตรา วุตโตปิ แม้ผู้อันพระบิดา กล่าวแล้วว่าตาตะแน่พ่อตะวังขึ้นมาอันว่าเจ้ามากริยากระทำแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ณสุนาติย่อมไม่ฟังวจนังซึ่งคำตัสสะโยกปิตุของบิดานั้นอัถะครั้งนั้นปิตาอันว่าบิดาอัสสะโยกกาลสะของนายกาละนั้นจินเตสิคิดแล้วว่า มะมะปุตโตโยกขึ้นมาอันว่าบุตรของเราอายังนี้ขเหตวาถือเอาทิฏฐิงซึ่งทิฏฐิเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปวิจรันโตเที่ยวไปอยู่ อวีจิปรายโน เป็นผู้มีนรกชื่อว่าอเวจีเป็นที่ไปในเบื้องหน้าภวิสติจักเป็นปณะก็ตรงนี้เป็นประโยคยตะนะครับมยิครั้นเมื่อเราปัสสันเตเห็นอยู่ปุตโต อันว่าบุตรมะมะของเราคัจเฉยยะพึงไป ยัง นิรยังสู่นรกใดขึ้นมานะครับตังตัวนี้ให้โยกมะมะปุตตสะนิรยังขมนังขึ้นมาอันว่าอันไป สู่นรกแห่งบุตรของเราตังนั้นปฏิรูปังเป็นเหตุสมควรเม แก่เราโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นนะโข หาไม่ได้แลปณะก็อนะพิชนกะสัตโตนามะชื่ออันว่าสัตว์ผู้ไม่เพ่งเล็งธนทาเนนะด้วยการให้ซึ่งทรัพย์นัตถิย่อมไม่มีอิมัสมิงโลเก ในโลกนี้โข แลอหังขึ้นมาอันว่าเราพินทิสามิจักทำลายทิฏฐิงโยกขึ้นมาซึ่งทิฏฐิมะมะปุตตสะโยกขึ้นมาเช่นกันแห่งบุตรของเรานางนั้นทเนนะด้วยทรัพย์อิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นโสเศรษฐีโยกขึ้นมาอันว่าเศรษฐีอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วนางโยกกาลังกะนายกาละนั้นว่าตาตะแน่พ่อตะวังขึ้นมาอันว่าเจ้าอุโปสถิโก เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถหุตวาเป็นคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารสุตวาฟังแล้วธัมมังซึ่งธรรมเอหิจงมาอหังขึ้นมาอันว่าเราทัสสามิจักให้กหาปณะสตังซึ่งร้อยแห่งกหาปณะเตแก่เจ้าอิติดังนี้กาโลขึ้นมาอันว่านายกาละอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าตาตะข้าแต่พ่อตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายทัสถะจักให้หรืออิติดังนี้เศรษฐีขึ้นมาอันว่าเศรษฐีอาหะขึ้นมากุมภาคกล่าวแล้วว่าปุตตะแน่ลูกอาหังขึ้นมาอันว่าเราทัสสามิจักให้อิติดังนี้โสโยกาโลอันว่านายกาละนั้นกเหตวารับแล้วปฏิญญังซึ่งปฏิญญา ยาวะตติยังกำหนดเพียงใดแห่งวาระที่สามอุโปสถิโกเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถหุตวาเป็นอะขมาสิได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหารปณะแต่ว่ากิจจังอันว่ากิจธรรมัสสวเนนะด้วยการฟังซึ่งธรรมนัตถิย่อมไม่มีอัสสะโยกาลสะแก่นายกาละนั้นโสกาโลโยกขึ้นมาอันว่านายกาละนั้นสยิตวานอนแล้วยถาผาสุกัตถาเนในที่อันสำราญอย่างไรอะขมาสิได้ไปแล้วเคหังสู่เรือนปาโตวะในเวลาเช้าเทียวอาถะครั้งนั้นปิตาอันว่าบิดาอัสสะโยกกาลสะของนายกาละนั้นวัตวากล่าวแล้วว่าปุตโตอันว่าลูกเมของเราอุโปสถิโกเป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถอโหสิได้เป็นแล้วตุมเหขึ้นมาอันว่าเจ้าทั้งหลายอาหารถะจงนำมาอาหารวัตถุนี้โยกขึ้นมาซึ่งอาหารวัตถุทั้งหลายยาคุอาทีนิมีข้าวต้มเป็นต้นเมปุตตสะโยกขึ้นมาแก่บุตรของเราอัสสะนั้นสีคังพลันอิติดังนี้ปุคลังโยกขึ้นมายังบุคคลทาเปสิให้ให้แล้วโส โยกกาโล อันว่านายกาละนั้นปฏิคิปิห้ามแล้วอาหารังซึ่งอาหารวจเนนะโยกเข้ามาเปิดเลขในด้วยอันกล่าวว่าอาหังขึ้นมาอันว่าเราอัคเหตวาไม่รับแล้วกหาปนังซึ่งกหาปณะณพุนชิสสามิจักไม่บริโภคอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นปิตาอันว่าบิดาอัสสะโยกกาลสะของนายกาละนั้นอสหันโตอดกลั้นไม่ได้อยู่ปีลังซึ่งอันรบเร้าปุคลังโยกขึ้นมายังบุคคลทาเปสิให้ให้แล้วกหาปณะพันดิกังซึ่งห่อมีพันดะคือกหาปณะโส โยกาโล อันว่านายกาละนั้นคเหตวารับแล้วตังโยกกหาปณะพันดิกังซึ่งห่อมีพันดะคือกหาปณะนั้นหัตเถนะวะด้วยมือเทียวปริพุนชิบริโภคแล้วอาหารังซึ่งอาหารอัฏฐะครั้งนั้นปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีเปเสสิส่งไปแล้วนางโยกกาลังซึ่งนายกาละนั้นวจเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยคำว่าตาตะแน่พ่ออหังขึ้นมาอันว่าเราทัสสามิจักให้กหาปณะสหัสสังซึ่งพันแห่งกหาปณะเต แก่เจ้าตวังขึ้นมาอันว่าเจ้าทัตตวายืนแล้วปุระโตข้างพระพักตร์สัตถุของพระศาสดาอุคคันหิตวาเรียนเอาแล้วธรรมปะทังซึ่งบทแห่งธรรมเอกังบทหนึ่งเอวะนั่นเทียวอาคัจฉยาสิพึงมาอิติดังนี้โสโยกาโลอันว่านายกาละนั้นคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารทัตตวายืนแล้วปุระโตข้างพระพักตร์สัตถุของพระศาสดาปลายิตุกาโมให้แปลเข้าครึ่งศัพท์ก่อนนะครับคือกาโมกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันอุคคันหิตวาเรียนเอาแล้วธรรมปะทังซึ่งบทแห่งธรรมเอกังบทหนึ่งเอวะนั่นเทียวปลายิตุงหนีไปอโหสิได้เป็นแล้วอัฏฐะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอากาสิได้ทรงกระทำแล้วอสัลลักขณาการังซึ่งอาการคืออันกำหนดไม่ได้อัสสะโยกาลสะแก่นายกาละนั้นโส โยกาโลอันว่านายกาละนั้นอสัลลักเขตวากำหนดไม่ได้แล้วตังปะทังซึ่งบทนั้นทัตตวาอัสโสสิได้ยืนฟังแล้วเอวะนั่นเทียวจินตเนนะขึ้นมาเปิดเลขในด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมาอันว่าเราอุคคันหิตสามิจักเรียนเอาอุปริปทังซึ่งบทในเบื้องบนอิติดังนี้กิระได้ยินว่าชนาขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายสุนันตาเมื่อฟังจินตเนนะโยกขึ้นมาด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมาอันว่าเราอุคคันหิตสามิจักเรียนเอาอิติดังนี้วะเทียวสุนันตินามะชื่อว่าย่อมฟังสักกจังโดยเคารพจะก็ธัมโมอันว่าธรรมเทติย่อมให้มัคเค โยกขึ้นมาซึ่งมรรคทั้งหลายโสตาปฏิมัคคาทโยมีโสดาปฏิมัคเป็นต้นชนานังโยกขึ้นมาแก่ชนทั้งหลายสุนันตานังผู้ฟังอยู่เอวังนามะชื่ออย่างนี้โสปิโยกาโลอันว่านายกาละแม้นั้นสุนาติย่อมฟังจินตเนนะโยกขึ้นมาด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมาอันว่าเราอุคคันหิตสามิจักเรียนเอาอิติดังนี้สัทธาปิแม้นว่าพระศาสดากโรติย่อมทรงกระทำอสัลลักขณาการังซึ่งอาการคืออันกำหนดไม่ได้อัสสะโยกกาลสะแก่นายกาละนั้นโสโยกาโลอันว่านายกาละนั้นทัตตวาสุนันโต ยืนฟังอยู่แล้ว จินตเนนะโยกขึ้นมา ด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมา อันว่าเราอุกคันหิตสามิจักเรียนเอา อุปริปทัง ซึ่งบทในเบื้องบน อิติดังนี้ วะเทียว ปฏิฐาติย่อมตั้งอยู่ โสตาปัตติพเล ในโสดาปัตติผล ปุณทิวเส ในวันรุ่งขึ้น โสโยกาโล อันว่านายกาละนั้น ปาวิสิได้เข้าไปแล้ว สาวัตถิง สู่เมืองสาวัตถี สัตทิง กับภิกขุสังเคนะ ด้วยหมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขเขนะ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เอวะ นั่นเทียว มหาเศรษฐี อันว่ามหาเศรษฐี ทิศวา เห็นแล้ว ตัง โยกาลัง ซึ่งนายกาละนั้น วะเทียว จินเตสิ คิดแล้วว่า อัจฉะ ในวันนี้ อาการโร อันว่าอาการ ปุตตัสสะของบุตร เม ของเรา เม อันเรา รุจติ ย่อมชอบใจ อิติ ดังนี้ เอตัง โยกจินตนัง อันว่าความคิดนั่น ว่า อโหวตะ โอหนอ อัจฉะ ในวันนี้ ปิตา อันว่าบิดา เม ของเรา ณทัทยะ ไม่พึงให้ กหาปเน ซึ่งกหาปณะทั้งหลาย สันติเก ในสำนักสัตถุของพระศาสดา ปฏิจฉาไทยะ พึงปกปิดภาวัง ให้แปลเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งความที่ไมหัง แห่งเรา อุโปสถิกะ เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ กหาปณะการณา เพราะเหตุแห่งกหาปณะ อิติดังนี้ อโหสิได้มีแล้ว ตัสสปิโยกาลสะ แก่นายกาละแม้นั้น ปณะก็สัทธา อันว่าพระศาสดา อัญญาสิได้ทรงทราบแล้ว ภาวัง ซึ่งความที่อัสสะกาลสะ แห่งนายกาละนั้น อุโปสถิกะ เป็นผู้รักษาซึ่งอุโบสถ กหาปณะการณา เพราะเหตุแห่งกหาปณะ ฮิโย ในวันวาน มหาเศรษฐี อันว่ามหาเศรษฐี ปุคลัง โยกขึ้นมา ยังบุคคล ทาเปตวา ให้ถวายแล้ว ยาคุง ซึ่งข้าวต้ม ภิกขุสังคสะ แก่หมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขัสสะ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ปุคลัง โยกขึ้นมา ยังบุคคล ทาเปสิ ให้ให้แล้ว ปุตตัสสปิ แม้แก่บุตร โส โยกกาโล อันว่านายกาละนั้น นิสีทิตวา นั่งแล้ว ตุนหีภูโต วะ เป็นผู้นิ่งเป็นแล้ว เทียว ปิวิ ดื่มแล้ว ยาคุง ซึ่งข้าวต้ม ขาทิเคี้ยวกินแล้ว ขาธนียัง ซึ่งของอันบุคคลพึงเคี้ยว พุนชิ บริโภคแล้ว ภัตตัง ซึ่งข้าวสวย จบภาคหกครั้งที่สิบเอ็ดแต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ